อุ้ย เบิ่งติล่ะ ออกหลายแล้วพี่น้อง อยู่ใต้ อยู่ใต้ผักพี่แฮ่งแต่หลาย นี่ครับ โอ้ เต็มครับพี่น้อง ตัวนี้ ไงเอาเบิ่งแฮ่งดำปึ๊ดอยู่ในนี้ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งแมงจิหรีดนะครับเนาะนี่ หลังจากเราเอามาเพาะไว้นะครับเนาะ ใส่กระถาดใส่ถาดไว้ นี่ครับ เพิ่นออกอาทิตย์หนึ่งนะครับพี่น้องเบิ่ง โตจิหรีดเพิ่นก็สิให้เป็นพวกผักพวกนี้นำแหน่ อุ้ย เบิ่งติล่ะ ออกหลายแล้วพี่น้อง อยู่ใต้ อยู่ใต้ผักพี่แฮ่งแต่หลาย นี่ครับ จิหรีดกำลังสิเริ่มโตใหญ่แล้ว หนึ่งอาทิตย์เด้อครับเด้อ เบิ่งติล่ะ กำลังโตใหญ่ เลี้ยงไว้นี่ก็ง่ายๆครับ ก็ใส่กล่องพลาสติกนะครับเนาะ แล้วก็เราก็จะมีแนวป้องกันไว้ คือนี่ครับ ตัวนี้ก็คือเป็นแนวยาสังกะสีเนาะ เพื่อป้องกันไว้บ่ให้เพิ่นออกครับพี่น้อง เวลาเพิ่นบืนขึ้นมานี่ครับ มาถืกอันม้วนแนวยาสังกะสีนี่เพิ่นก็ขึ้นบ่ได้ นี่ครับผม แล้วก็จะเป็นอาหารก็จะเอาให้เพิ่นนำแหน่ นี่ อยู่นี่ก็จะเลี้ยงไว้อยู่ประมาณหลายกล่องอยู่ครับ ใส่กล่องพลาสติก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าอันครับ นี่มาเบิ่งอันที่สอง ก็สิเลี้ยงไล่ๆกัน ตัวนี้ก็คือเราจะเริ่มใหญ่แหน่จักหน่อยแล้ว เราก็จะให้เป็นถาดไข่ นี่ครับ ถาดไข่ให้เพิ่นได้อาศัยครับพี่น้อง รุ่นนี้ก็จะน้อยแหน่จักหน่อย นี่ก็สิไล่กันมาแต่ละรุ่นนะครับเนาะ อุ้ย เบิ่งครับ รุ่นนี้ก็กำลังสิใหญ่ครับ โอ้โห พอดีอยู่ตารางครับ อากาศเย็น นี่เถิบมาเรื่อยๆครับ พี่ ตัวนี้ นี่แล่นเต็มเลย อู้ รุ่นนี้ใหญ่เลยครับ รุ่นนี้สิเอามารุ่นเดียวกันแหละครับ รุ่นนั้น อันรุ่นอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็สิมีรุ่นน้อย บ่ทันพออาทิตย์นี่ก็มี พู้น เบิ่งแต่ละถาดนะพี่น้องเด้อ พู้น เพิ่นก็สิประมาณนี้แหละครับ ใหญ่ไวแฮง หลังจากมาอัปเดตเบิ่ง พี่ครับ อยู่ในไข่พี่แฮ่งแต่เต็มเลยครับ ตัวนี้ก็คือเราเอาเป็นถาดไข่เนาะ เอามาใส่ให้เพิ่นอาศัยนะครับ หม่องลี้ของเพิ่น นี่ครับ แล้วก็เลี้ยงไว้ก็พอได้กิน เลี้ยงง่ายๆครับ ใกล้บ้านก็เลี้ยงได้เนาะ เบิ่งเลยพุ่น เพิ่นก็สิมาไล่กินอยู่สิครับ ตัวนี้ก็สิเป็นโฟม โฟมนี่ก็คือ ตัวโฟมมันก็คือเอาน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เอาน้ำใส่เพิ่นนำ นี่เวลานั้นเพิ่นก็สิมากินน้ำอยู่ในโฟมเฮานี่ครับ เฮาก็เอาน้ำใส่ไว้ นี่ ในไอ้แนวนี่ สกอตไบรท์ครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นสกอตไบรท์เนาะ ก็คือเราจะเอาซุบน้ำ เวลาก็สิมีน้ำอยู่ในหั้น บาดจิ้งหรีดเฮาเพิ่นก็จะกินน้ำจากหั้นแหละครับพี่น้อง เพิ่นก็สิมาดูดซึมเอา เพราะว่าปกติแล้วถ้าธรรมชาติเพิ่นก็จะกินอยู่กับน้ำค้าง หรือว่าน้ำหมอกบ้านเฮาเนาะ นี่ครับ เพิ่นก็จะมีน้ำให้เพิ่นกินนำจักหน่อย แต่ว่าเราก็ต้องเอาใส่เป็นกล่องโฟม เป็นนี่เราเลี้ยงไว้ในกล่องโฟม ตัวนี้ก็จะเป็นสกอตไบรท์ แนวล้างจานครับผม นี่ครับ ห้ากล่องเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงไว้อยู่ในบ้านเลยนี่ อยู่ในเฮือนเฮาครับ เลี้ยงไว้ง่ายๆเลย เลี้ยงไว้พอได้เป็นอาหารของเฮาแหละ นี่เถิบมาทางพี้ก็นี่ครับ ก็จะมีอาหาร นี่เป็นอาหารให้เพิ่น เป็นพวกอาหารให้เพิ่นกินนำ เป็นอาหารจิ้งหรีด โอ้ เพิ่นก็เริ่มโตใหญ่แล้ว นี่ก็เป็นกะละมังครับ เอากะละมังมาใส่เลย กะละมัง โอ้โห โอ้โห โอ้ เต็มครับพี่น้องเอ้ย นี่ ไงเอาเบิ่งแฮงดำปึ๊ดอยู่ในนี้ โอ้ รุ่นนี้กำลังโตสวยโตงามแล้ว นี่ ข้างล่างนี่ก็เอาผักให้เพิ่นกิน เป็นใบคะน้า ใบคะน้าให้เพิ่นกิน นี่ครับ ผมก็พาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งจิ้งหรีดเลี้ยงไว้อยู่ในกล่อง นี่กล่องเฮานี่ครับ แต่ก่อนนี่ก็จะ ตัวนี้ก็จะเอาเลี้ยงเป็นบัวเด้อครับเด้อ เอาบัวใส่เลี้ยงเป็นบัว เวลาหลังจากนั้นก็เอามาเลี้ยงเป็นจิ้งหรีดครับ เฮ็ดได้หลายอย่าง ตรงนี้เนาะครับเนาะ เฮาก็ซื้อมาบ่กี่บาทครับนี่ ถาดละซาวสามสิบบาท กล่องเป็นกล่องเนาะ ก็เอามาเลี้ยง แต่ก่อนเลี้ยงบัว แล้วก็ลองมาเลี้ยงจิ้งหรีด ก็ถือว่าได้ผลดีอยู่ครับพี่น้อง เลี้ยงง่ายๆเลยก็ให้เป็นอาหารนำแหน่ ก็สิเป็นพวกอาหารนก เป็นพวกอาหารจิ้งหรีดนี่แหละครับเนาะ อันนี้ก็สิเป็นอาหารของเพิ่นเลย เราก็ซื้อมาโรยๆไว้จักหน่อยนี่ครับ โรยไว้ข้างๆ ทีเดียวเวลาเพิ่นก็จะมากินเอง บ่ได้ยากเลย เลี้ยงจิ้งหรีดจิหล่อเฮา เวลาก็จับขายได้หรือว่าเหลือกิน เราก็เอามาขายได้เด้อพี่น้องเด้อตรงนี้ ช่วงนี้ก็คือเลี้ยงให้เป็นเมนูเจ้าของก่อนให้มีอาหารกินก่อนนะครับเนาะหลังจากนั้นเราก็จะเอามาทดลองเบิ่งแล้วถ้าผ่านหรือว่าจั่งใดเราก็จั่งเอามาเลี้ยงหลายๆเพิ่มขึ้นไปอีกครับผม ตรงนี้ก็คือเราจะได้แม่พันธุ์เพิ่นเลี้ยงเอาหั้นแล้ว เวลาก็สิได้เป็นพันธุ์ของเจ้าของเอง เวลาก็จะไข่ใส่ถาดใส่หยังเราก็เอาไปขยายพันธุ์ต่อนะครับเนาะ ตรงนี้ก็คือเราก็จะเลี้ยงไว้นี่แหละพอได้เบิ่งได้แยงครับพี่น้องก็เป็นถาด ถาดนี่ก็เป็นถาดไข่ ถาดไข่ก็เอามาใส่เลย ถาดไข่นี่ก็เอามาลงในไว้เป็นปุ่มครับพี่น้อง พอได้กิน นี่แหละครับผมก็พาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งจิ้งหรีดอยู่เลี้ยงไว้ห้าอันเนาะครับเนาะหนึ่งก็ใส่กะละมัง เดี๋ยวจังจะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะนี่แหละครับผมบ่าวนองก็พาพี่น้องมาชมเบิ่งนำก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวนองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับ